สวัสดีค่ะ
อาจารย์นี่
นักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 นะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลัง
ตอนนี้
ทำยาดมสมุนไพรนะคะ แบบใส่ขวดเล็กนะคะ ขวดแก้วใสนะคะ อุปกรณ์ก็มีพริกไทย อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะเด็กๆ
พริกไทย
ลูกผักชี
ลูกผักชีอะไรคะ
ลูกกระวานลูกกระวาน
ลูกกระวานอะไรอีกคะ
แอมใส่กับมือ
ลูกข้าวฝอย
ดอกคำฝอยอะไรอีกคะ
ก้านผู
การพลู
ลูกผักชี
นะคะ
เมื่อกี้เราพูดลูกผักชีเลย
ตอนนี้เด็กๆกำลัง ตอนนี้ กำลังใส่ ในขวดนะคะ
อ๋อแก้ม
บอกกันดูเลยค่ะ
ดูนะคะ อย่าให้ล้นขวดนะคะ อย่าให้ล้นขวดค่ะ อย่าให้
บอกกันให้ดู
เสร็จแล้วหยดลงไปเลยค่ะ กี่หยดคะ
บอกกันให้ดูเลยค่ะ
หยดน้ำมันหอม
เลยค่ะ
หยดน้ำมันหอมกี่หยดคะ
3
กี่หยดคะ
5
5 หยด นับให้หยดลงไปให้เกือบเต็มเลยค่ะน้องกรณ์ขาเต็มยังคะครบ5หยดแล้วยังคะ
นับด้วย
5 ครั้งเลยค่ะหนูหยดลงไป5 ครั้งเป็นคนๆเลยค่ะ
แก้มนับด้วยนะคนไปแล้ว แต่ละยังเอง
ให้เสร็จเป็นคนๆไปค่ะ5หยดค่ะบีบขึ้นมา5หยดเลยค่ะ
ของก้อนสอง อะไรเอ่ย กูเราขอซื้อสองสามสี่
รอคิวค่ะรอคิวค่ะน้องภูขารอคิวสิคะเพื่อนยังไม่เสร็จเลยค่ะ
กูยังสาม
ครบหรือยังคะ
กันครบแล้วขอน้องคน
ครบแล้วถือไว้ค่ะครบแล้วถือไว้ค่ะครบแล้วถือไว้ค่ะ
กูเลย ขอน้องคนเหมือนคุณครูนี่อ่ะ นี่ที่เขาเป็นเด็กน้อย
นะคะ
ทำเสร็จหรือยัง ทำไมไม่
โอ้
ยังไม่
แก้มรีบจับปลาลากออก
ใครได้แล้วเดินออกมาค่ะ กรเดินออกมาค่ะไปเอฟไปค่ะเอฟไปค่ะ ออมไปค่ะใครครบแล้วแก้มไปค่ะ ถอยออกมาค่ะได้แล้วถอยออกมาค่ะรอคุณครูใส่จุกให้ค่ะหยิบขวดเลยค่ะ
เดี๋ยวทำ
โอ้โห
เดี๋ยวค่ะให้คุณครูเรียกค่ะ
อำเภอเก็บเอาไว้ก่อน
ให้คุณครูเรียกก่อน
ใช่วุ้ยรีบลงมาวะ
พี่บอลเคาะค่ะ
ตั้งที่เดิมไป เอาอย่าใส่กัน
โดยประมาณนะคะโดยประมาณนะคะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกันค่ะ
ไม่ต้องแย่งกัน
โดยประมาณนะคะใครจะใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะ มีดอกคำฝอย
เดี๋ยว
มีลูกกระวาน5อย่างนะคะ สมุนไพร5ชนิดค่ะ5สหายนะคะ
ก็ขอดูหน่อย มาดูหน่อยเฮ้ย
ใส่ครบ5แล้ว อย่าให้ล้นเกินไป
นั่งก่อนดีกว่า โอ้โห พอแล้ว แต่ยังไงไอ้นี่หน่อย ไอ้เต็ม นั่งตรงนั้นแหละยังไงเลย อยู่ไหนอะแกเอาอยู่ไหนอะครู นี่ กู
โฟกัส
กูบอกเดี๋ยวกูใส่ให้
ระวังหล่นค่ะ ถ้าหล่นแล้วเดี๋ยวขวดแตกนะคะ
ไม่ใส่มาก
รอค่ะรอจังหวะกันค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะใจเย็นๆค่ะ
แกไม่ใส่ใจเย็นๆ
และทุกคนได้ทำค่ะทุกคนได้ทำค่ะ
โอ้ยอย่าแย่งกัน
ครับรอ
แย่งกัน
ค่ะ ใครที่ใส่แล้วก็ รออยู่รอไว้ค่ะรอไว้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูปิดจุกให้นะคะ
นี่ ยังมันน่าเพื่อน มา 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 เล็กคนเดียวอ่ะเอ็ม แม่ว่าขอยืนตรงนี้ไหมอ่ะ
ขอยืนตรงนี้ได้ไหม
ก่อน ได้ก่อนนะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้เราตักบ้าง
เปาทำได้ไหมลูก
เราทำได้ป่ะ
ลองดูค่ะลองดูค่ะลองดูค่ะ
ไม่แซงอ่ะ อันบ้าเดี๋ยว
ลองดูค่ะ
ก่อนไหม อันบ้าใส่ก่อนได้ โอ้มันเปื้อนอยู่แล้ว
นะคะตอนนี้เด็กๆเขาเรียกว่าขมักเขม้น
เฮ้ย ให้น้องมัน
กับการทำยาดมสมุนไพรอันนี้แบบใส่ขวดแก้วนะคะขวดแก้วขวดเล็กนะคะขวดยาว
เร็ว มันเล็กจัง
นะคะ
ไม่รู้
อย่าให้หล่นเพ่นพ่านแบบนั้นสิคะ
มาแล้ว
นะคะเดี๋ยวคุณครูจบคลิปนี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนดิ
มองกล้องค่ะ
บ๊ายบาย
ชูค่ะชูขวดค่ะชูขวดด้วยค่ะชูขวดด้วยค่ะ ชูขวดสมุนไพรด้วยค่ะ โอเคนะคะ